รู้กันไฟผลิตได้ อันนี้ได้แค่ช่วงกลางวัน ถ้ากลางคืนเราไม่มีแบตเตอรี่เราก็ไม่มีไฟใช้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือแบตเตอรี่ที่เก็บไฟนะครับ ส่วนที่ 3 พอมีไฟแล้วเก็บลงแบตเตอรี่แล้ว ส่วนที่ 3 ก็เป็นอุปกรณ์ใช่ไหมครับ หลอดไฟส่องสว่างพัดลมนะครับ ที่จะอยู่ในชุดนะครับอันนี้มีหลักๆ 3 อย่างนะครับ คราวนี้วิธีการต่อวันนี้ก็ที่อยากจะมานำว่าจริงๆ ชุดพวกนี้เป็นชุดที่เรียกว่าประกอบเองประกอบง่าย มัน จริงๆผมไม่ต้องมาหรืออาจารย์เปิ้ลคุณพิรัตน์เนี่ยไม่ต้องมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าช่างชุมชนนะครับพี่ต่อเองยังต่อได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้ลองต่อให้ดูเลยว่าการทำงานของไอ้ระบบ Solar Home แบบ DC นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่แบบ DC คือถ้าบางคนเคยเล่นโซลาร์เซลล์บอกเอ๊ะต้องมีอินเวอร์เตอร์ไหมต้องใช้ เอาพัดลมที่ใช้อยู่ในโฮมสเตย์เนี่ยที่ใช้ไฟของการไฟฟ้าเนี่ยเสียบได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะตัวนี้จะเป็นแบบแบตเตอรี่ DC เหมือน แบตรถยนต์หรือแบตเรือสตาร์ทเรืออะไรพวกนี้ที่เราใช้กันอยู่เป็น 12 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาไอ้พัดลมไฟปั่นหรือไฟของการไฟฟ้ามาเสียบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เริ่มต้นจากแผงมาแล้ว อันนี้สายไฟที่ออกจากแผงนะครับ เดี๋ยวให้ทางพี่ช่างชุมชนนะครับ ลองดูว่า สายไฟตัวเนี้ยเสียบเข้าแบตเสียบตรงไหน เสียบรูไหน ให้ลองเสียบดูได้เลย
ระวังระเบิด
ทดสอบดูดิเสียบรูไหนได้บ้าง นะครับ เดี๋ยว ปึ๊บ เสียบได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่า พอเสียบแล้วเป็นไงครับ
ไฟขึ้นแล้ว
มีไฟขึ้นที่รูปดวงอาทิตย์นะครับ ที่รูปดวงอาทิตย์มีไฟขึ้น นะครับ ตอนนี้แผงเนี่ย เราลองเอาออกไปที่แดดสักนิดนึงไหมเพราะว่าสายจะให้มาประมาณ 6 เมตรนะครับ ลอง test ดูหน่อยว่า ไฟมันเข้าไหมนะครับ
มันต่อตามผังนี่เลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ผมให้ดู อันนี้นะครับพอชาร์จลงแบตคราวนี้พอมันเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ย ความอันตรายความน่ากลัวของไฟฟ้าที่บอกว่าเอ้ยถ้าเราต่อไฟ ไปจับเนี่ยมันจะช็อตไหม 12 โวลต์เนี่ยความอันตรายถือว่าน้อยมากนะครับเต็มที่ก็รู้สึกนิดๆนะครับถ้าจะช็อตจริงๆแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยสามารถเนี่ยไฟมาจากตัวแผงเนี่ยเราสามารถจับได้